สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระขุนแผน กรุวัดบ้านกร่าง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี พระขุนแผนเป็นพระเนื้อดินเผา ผสมว่านและเกสรดอกไม้ เป็นพระที่มีเนื้อค่อนข้างหยาบ และมีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง ปางมารวิชัย คือมือซ้ายหงายวางบนตักซ้าย มือขวาวางคว่ำอยู่บนหัวเข่าขวา และนิ้วมือชี้ลงที่พื้นดิน คนโบราณในสมัยก่อน สร้างพระพิมพ์ขึ้นมาแล้ว ไม่เคยพบหลักฐานว่ามีการตั้งชื่อพระเอาไว้ด้วย จะมาตั้งชื่อกันในภายหลัง และตามประวัติกล่าวไว้ว่า พระขุนแผน กรุวัดบ้านกร่าง แตกกรุจากเจดีย์พระวิหารที่เก่าชำรุดทรุดโทรม ที่อยู่ในวัดบ้านกร่าง เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และตอนที่แตกกรุออกมาใหม่ๆนั้น พระสงฆ์และชาวบ้านได้นำพระจำนวนมากมาวางไว้ใต้ต้นโพธิ์ใกล้วิหาร เด็กวัดได้นำพระที่วางไว้มาเล่นร่อนแข่งขันกันในลำน้ำสุพรรณบุรีเป็นที่สนุกสนาน จนกระทั่งเมื่อมีผู้ที่บูชาพระขุนแผนปรากฏในพุทธคุณ จึงกลายเป็นที่นิยมและแสวงหากัน พุทธคุณ เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย